เดี๋ยวอีกสักครู่รถจักรอุลตร้าแมนชุดสุดท้ายนะครับ จะวิ่งผ่านหน้าเราไปนะครับผม นั่นๆๆเปิดไฟกระพริบมาเลยนะครับ เป็นหมายเลขอะไรนะครับ อย่ามาดูกัน อุลตร้าแมนจะผ่าน สถานีชุมทางบางซื่อในชานชาลาที่สามนะครับ
ดูหน่อย เสียงด้วย
ขบวนเก้าแปดห้าตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะครับผม น่าจะขนสินค้ายาวๆนะครับ
QSY นะครับ ส่งตกเดินจากศรีราชามาครับ ปลายทาง ส่งมาจากบางซื่อครับนี่ครับเข้าโค้งมาแล้วนะครับ นี่ครับเปิดไฟกับพริบมาแล้วนะครับ
แหมสวยงามครับ
หมายเลขห้าสอง หนึ่งแปดนะครับ
หมายเลขห้าสองหนึ่งแปดนะครับ
ห้าสอง
หมายเลขห้าสองหนึ่งแปดกับห้าสองหนึ่งเก้านะครับ เป็นพี่น้องกันเลยนะครับ พากันจูงไป สักที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ น่าจะขึ้นไปตรงนี้เลยนะ นี่ ไปแล้วนะครับ